เริ่มจากโรงรับจำนำ Easy Money ภาพโรงรับจำนำของเราครับ คนยังติดตาอยู่นะครับ ประตูทางเข้าสองด้านตรงกลางต้องเป็นกำแพงทึบๆไว้ มีม่านลงมา มีกั้นไม้ไผ่ไว้นิดนึง เพื่อเวลาเดินเข้าจะได้เข้ายากๆนิดนึง คนอื่นจะได้มองไม่ค่อยเห็นเราเวลาเราไปทำธุรกิจอะไรต่างๆ ธุรกรรมในการ
เข้าบ่อยเหรอ
ฮะ
เข้าบ่อยเหรอวาดภาพชัด
เหรอฮะ ผ่านบ่อยแล้วกันนะผ่านบ่อย แล้วเวลาออกมาต้องไม่ให้คนเห็นด้วยต้องค่อยๆซุ่มออกมาเดี๋ยวคนอื่นจะรู้ว่าเอาของมาจำนำไม่มีตังค์ซะแล้วทำอย่างไรเปิดเผยเห็นชัดเจน เล่าธุรกิจนิดนึงครับคุณสิทธิวิทย์ครับ
แนวคิดของเราเนี่ยครับเนื่องจากว่าโรงรับจำนำอย่างที่คุณบ๊อบพูดนะครับ
ครับ
มันก็จะดูอับทึบ นะครับก็คือมีประตูเข้าสองบาน
ครับ
ในยุคเดิมๆนะครับเป็นม่านไม้ไผ่ ซึ่งผู้คนเป็นจำนวนมากนะครับ รู้สึกว่ามันอับทึบแล้วแถมยังมีลูกกรงจากเคาน์เตอร์นะครับไปจนจดเพดานห้องทำงาน
ครับ
ดูแล้วเนี่ยน่ากลัว ก็หลายคนเนี่ยถึงแม้จะมีความต้องการที่จะใช้เงินนะครับต้องการสภาพคล่อง แต่ก็ไม่กล้าครับที่จะลองไปใช้บริการ นั่นคือสิ่งที่ฝังใจคนไทย บางคนก็กลัวอีกครับว่าทรัพย์เนี่ยเมื่อเอาไปจำนำแล้วจะได้รับการดูแลอย่างดีหรือเปล่า
ครับ
ทรัพย์จะเสียหายไหมนะครับหรือว่าทองบางข้อเนี่ยถูกตัดไปไหม สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ฝังใจคนไทยอยู่
ฮะ
ทั้งที่โรงรับจำนำเนี่ย มันมีความง่ายมากทองคำ3 นาทีได้เงิน นะครับแล้วผมก็ยังมองว่า มีนักธุรกิจเป็นจำนวนมากนะครับมีทรัพย์สินส่วนตัวที่มีค่า ไม่ว่าจะเป็น ทองคำเป็นเพชรหรือเป็นนาฬิกานะครับซึ่ง ท่านเหล่านี้เนี่ยต้องการสภาพคล่องนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถเอาทรัพย์สินส่วนตัวของเขาเนี่ยครับ มาแปลงเป็นเงินแปลงเป็นสภาพคล่อง
ฮะ ครับ
โดยที่เขานะครับยังสามารถไว้วางใจได้ว่าทรัพย์สินจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเหมือนที่เขาดูแลเอง
จะยังอยู่ดี ฮะฮะ ครับ
ตอนนี้โจทย์มันมีแบบนี้ครับธุรกรรมที่ง่ายสะดวกนะครับและคนก็ต้องการใช้ แต่ว่ามีอุปสรรคเป็นความฝังใจของคนว่ามีโจทย์อยู่3ข้อ ตอนที่เรามาทำธุรกิจนี้เราก็มาคิดเราก็มาวิเคราะห์สภาพตลาดการรับจำนำของบ้านเราเนี่ยครับว่าในเมื่อมันมีข้อดีแบบนี้คนก็ต้องการใช้แต่มีอุปสรรคแบบนี้
ฮะ
จะแก้ยังไง
หนึ่งคือความไม่มั่นใจสองคืออาจจะโดนกดราคาสามคือสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยบางทีกลัวด้วย
ครับ
ประเด็นต่างๆเหล่านี้
ครับ
ถูกปรับแก้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ถามว่ากรณีนี้ประสบความสำเร็จจากที่เขาเล่ามานั้นมีอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะ ข้อแรกเนี่ย เขาคิดแบบ นักคิดคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาบอกว่าทำอะไรก็ตามต้องรักษาแก่น แล้วปรับเฉพาะองค์ประกอบภายนอก
ครับ
นะครับซึ่งนักเขียนคนนั้นเนี่ยเขาพูดถึงโดนัท เขาบอกโดนัทเนี่ยมันก็คือกลมๆแล้วเจาะรู
ฮะ
นะครับแต่กลมๆแล้วเจาะรูเนี่ยมันจะโรยน้ำตาลก็ได้ มันจะใส่เมเปิลก็ได้มันจะใส่ช็อกโกแลตก็ได้มันจะใส่สตรอเบอรี่ก็ได้เห็นไหมฮะ
ฮะ
คือแต่ยังไงมันก็กลมๆเจาะรู เพราะฉะนั้นแนวความคิดอันนี้ก็คือว่าการเอาทรัพย์เข้ามาเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยคือความเป็นโดนัท
อืม
ที่ยังคงอยู่
อันนี้คือแก่นเลย
คือแก่นยังอยู่ Easy Money คือเอาเงินเอาทรัพย์คุณมาเอาเงินไปเนี่ย
ครับ นะฮะ
มันคือแก่นของโดนัท
ฮะ
แต่โดนัทอันนี้เนี่ยถูกปรุงแต่งด้วยช็อกโกแลตบ้างเมเปิลบ้างต่างๆนานา
อืม ฮะ
ซึ่งวิธีการปรุงแต่งเนี่ย อันแรกเลย สิ่งที่เขาพยายามทำคือเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน perception เปลี่ยนความคิดคำหนึ่ง
ครับ
จากคำว่าโรงจำนำซึ่งใน perception เนี่ย มันเป็นสถานที่ที่คนไปแล้วอับอายไปแล้วไม่มั่นใจในเรื่องความยุติธรรม
ฮะ
ไปแล้วไม่มั่นใจในแง่การถูกหลอกเพราะฉะนั้นเขาเปลี่ยน perception
ชื่อที่ออกมา
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Easy Money
Easy Money ได้เงินง่ายๆ
ซึ่งตอนนี้เราพูดต่อหน้าธนาคารก็อาจจะเป็นการ แยบไปที่ธนาคารหน่อยนะคะ เพราะถ้าจะไปเอามันนี่จากธนาคารนี่กรอกประมาณ8แผ่นนะคะ
<laughs> อ่า
เซ็นชื่อประมาณ100แห่งนะคะและรอประมาณ <laughs> หมื่นนาทีอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยเขาก็เลย differentiate ตัวเองด้วยว่าคุณได้เงินไม่ต่างจากคุณไปที่แบงก์ แต่มัน a lot easier
อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามใช้วิธีการเปลี่ยน perception ของมนุษย์ ด้วยการหนึ่งตั้งชื่อเป็น easy money นะคะ
ชื่อไม่ใช่โรงรับจำนำ
ชื่อบอกแล้วว่า easy ก็ทำให้คนไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยได้หนึ่ง attribute แล้ว
ฮะ
นะได้หนึ่งคุณสมบัติแล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยน looking ให้คนที่เข้าไปมีความรู้สึกมันไม่ใช่ที่น่ากลัวอะไรเลยมันไม่ใช่เป็นม่านไม้ไผ่สองอันประตูสองทางอะไรก็มันไม่ใช่แต่ว่ามันสว่างไสวมันอะไรต่างๆนานา
อืม มันต้อนรับเหลือเกิน
อ่าฮะ แล้วเมื่อเข้าไปเนี่ยเขาก็พยายามทำให้ เรื่องของ transaction หรือกระบวนการการทำธุรกรรมเนี่ย
ครับ
สอดคล้องกับ brand positioning
อืม
เมื่อ brand positioning ของเขาก็คือ easy money ใช่ไหมฮะมันเป็น DNA ของเขาเลยล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปก็อย่างที่บอก3นาทีคุณเอาทองไปวางเอาเพชรไปวาง คุณก็ได้สิ่งเหล่านี้ออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งเขา differentiate นะคะสองเขารักษาแก่นของความเป็นสถาบันการเงินในลักษณะของตรงนี้นะฮะสามเขาเปลี่ยน
อ่า ครับ
perception ด้วยการใช้ชื่อใช้บรรยากาศ แล้วใช้เวลาของ transaction
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในแง่ brand expression ของเขาเนี่ย
ฮะ
จะเห็นได้ว่าเขาใช้ brand expression ที่มี adjective 3 ตัวนะฮะ easy trustworthy แล้วก็ friendly 3 อย่าง
อืม
เมื่อเราเข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะก็คือ 1 เราได้ physical environment เราได้ลักษณะสภาพแวดล้อมที่ friendly ก็ทำให้รู้สึกว่าดีกว่าจะเจอจู้แบบเดิม
นะฮะ
นะ เมื่อเราเข้าไปในบรรยากาศที่ friendly แล้วเนี่ยปรากฏว่าเวลาที่เขาตีราคา เอาทองไปตีราคาอะไรต่างๆ คนที่เคยมีประสบการณ์กับโรงจำนำเห็นการตีราคาแล้วบอกว่า เฮ้ย ที่นี่แฟร์มาก you can trust them
อืม
นะเชื่อใจเขาได้เลย
เขาตีมาเท่าไหร่นั่นแหละ
ถ้าตีราคาอย่างนี้เท่าที่ฉันเคยมีประสบการณ์ มันไม่เคยได้อย่างนี้นี่นะ
อืม
ถ้าตีราคาแบบนี้ที่นี่เนี่ยไว้ใจได้ และเสร็จแล้วพอตีราคาเสร็จ 3 นาทีได้สตังค์ easy
อืม
เพราะฉะนั้น easy trustworthy แล้วก็ friendly เป็นสิ่งที่เป็น 3 คุณลักษณะ ที่ Easy Money ใช้ในการ position ตัวเอง สร้างจุดยืนตนเอง จนเกิดไปปรากฏภาพในความคิดคำนึงของคน
อืม
ที่เปลี่ยนภาพของโรงจำนำเนี่ยให้กลายเป็นสถาบันการเงินที่สามารถได้เงินด้วยความง่ายที่ไว้วางใจได้
ฮะ
ในบรรยากาศที่เป็นมิตรนี่แหละคือความต่างที่เกิดขึ้น